สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยความรักกันค่ะ เรื่องราวของนี้ที่จะเล่าให้ฟังอาทิตย์นี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างที่นีไปซื้อของนะคะ แล้วเผอิญว่าสิ่งของที่นีซื้อนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์นะคะ ประจวบเหมาะกับการที่ กับการที่เวลากลับมาฟังแล้วกลับกลับมาฟังธรรมะอะค่ะ แล้วมันมีอยู่หัวข้อหนึ่งเกี่ยวกับการใช้เงินนะคะ นี่ก็นั่งมองของที่นี้ซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้แถมราคาก็ค่อนข้างแพงอะค่ะ นี่เลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่บางครั้งเราซื้อของด้วยอารมณ์นะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วอะค่ะ เมื่อต้องการสิ่งใดบางครั้งสิ่งนั้นไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตเราเลยนะคะ เพียงแต่ว่า เราซื้อเพราะว่าอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแค่ชั่ววูบนั่นคืออารมณ์ของความอยากได้ อยากครอบครองหรืออยากมีเท่านั้นนะคะ นี่เคยยกตัวอย่างของนีไปเมื่อหลายหลายปีที่แล้วนะคะ ที่นีไปซื้อเสื้อแล้วนี่อยากได้มากแล้วนี่ก็พยายามที่จะแบบอยากได้อะค่ะ มันเป็นเสื้อหม้อห้อมสีมันมันเป็นเสื้อหม้อห้อมสีม่วงเป็นเสื้อพื้นเมืองภาคเหนือค่ะ สีม่วงสวยมาก แล้วราคามันค่อนข้างที่จะสูง แต่ว่าด้วยความที่อยากได้ แต่ในใจนึงก็กลับคิดว่าทำไมถึงอยากได้ขนาดนี้ในเมื่อเสื้อผ้าของเราเต็มตัวค่ะ และตอนนั้นนีไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะคะ นี่ให้โอกาสตัวเองว่าเดี๋ยวถ้าผ่านไปสามวันแล้วนี่ยังอยากได้นี่อะค่ะ จะขอให้น้องที่อยู่จังหวัดสุโขทัยอะซื้อแล้วส่งมาให้แทนแล้วกัน หลังจากที่นี้ตัดสินใจว่านี่จะไม่ซื้อณวินาทีนั้นนะคะ พอกลับมาถึงที่บ้านผ่านไปสามวันนี้ลืมไปเลยว่านี่อยากได้เสื้อตัวนั้นนะคะ กลายเป็นว่านี่ก็ไม่ได้เสื้อตัวนั้น พอมานั่งพิจารณาแล้วจริงๆเสื้อตัวนั้นก็ไม่ได้มีความจำเป็นกับนีเลย แต่ณวินาทีนั้นคืออารมณ์ความอยากได้และอยากครอบครองมันเกิดขึ้น มันทำให้เราอะค่ะอยากซื้อ ซึ่งถ้าถามว่าซื้อมาไหมก็ได้ใช้ไหมได้ใช้ค่ะ แต่ว่าราคามันค่อนข้างสูง แล้วก็ประโยชน์ของการใช้สอยอาจจะไม่เต็มที่ เหมือนกับวันนี้ค่ะ พอดีนีมีโอกาสได้ไปฟังคลิปอยู่สองคลิปนะคะ ซึ่งนีจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเกี่ยวกับการซื้อของยังไง แล้วเราจะเอามาใช้ในการที่เราจะปรับความคิดของเรายังไงนะคะ ในวันที่เราอยากจะซื้อของอยากจะได้ของซึ่งเป็นของที่ไม่มีประโยชน์ แต่ว่ามันมีอารมณ์ความอยากได้อยากครอบครองมาเป็นที่ตั้งอะค่ะ เรื่องแรกที่นีได้ยินนะคะ นีได้ยินจากครูเงาะรสสุคนนะคะ ที่พูดเกี่ยวกับ กับนิทานเรื่องนึงว่าถ้าวันหนึ่งอะค่ะเรามีเงินอยู่สิบล้านบาท แต่เงินสิบล้านบาทนั้นนะคะฝังอยู่ใต้ถุนบ้าน และเราไม่เคยรู้เลยว่าใต้ถุนบ้านของเรามีเงินสิบล้านบาท นั่นหมายความว่า เงิน สิบ ล้านบาทไม่มีตัวตนอยู่จริง และไม่ได้ใช้ประโยชน์และที่สำคัญคือมีมูลค่าเป็นศูนย์ เพราะต่อให้ตั้งแต่เราเกิดจนถึงเราตายอะค่ะ เราไม่เคยรู้เลยว่าใต้ถุนบ้านเรามีเงิน สิบ ล้านบาท ประโยชน์ใช้สอยก็จะไม่เกิดขึ้น มูลค่าของมันจึงเป็นศูนย์ ต่อให้มีเงินอยู่จริงนะคะ ส่วนเรื่องที่สองค่ะ นี่ได้ยินน่าจะเป็นจากอาจารย์พระศิลป์นะคะ ที่เล่าเกี่ยวกับการที่วันหนึ่งอะค่ะ เรามีเงินอยู่สมมุตินะคะ มีเงินอยู่ล้านหนึ่งแล้วเราไปซื้อแหวนเพชร ซึ่งแหวนเพชรนี้มีมูลค่าแพงมาก ราคาหนึ่งล้านบาท แล้วเราเอามาใส่ที่มือค่ะ แต่ผลปรากฏว่าพอไปใส่ที่มือเสร็จปุ๊บ คนรอบข้างของเราไม่รู้มูลค่าของเพชรเนี่ย เขาก็คิดว่าเป็นแค่ของที่เราเป็นของที่ไม่มีมูลค่าเหมือนกรวดเหมือนหินนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้สนใจ หรือแม้แต่ตัวเราเอง ซึ่งใส่วันแรกก็ภูมิใจ พอใส่วันหลังๆ ความภูมิใจนั้นก็ถดถอย และกลายเป็นแค่แหวนเพชรธรรมดาที่อยู่ในมือค่ะ แต่จริงๆแล้วมูลค่ามันหนึ่งล้าน แต่ทุกคนไม่ได้เห็นค่ามันเลย แหวนเพชรนี้จะมีมูลค่าต่ำลงทันที เพราะทุกคนไม่ได้เห็นประโยชน์อะค่ะ เหมือนกับสุภาษิตของไทยที่ว่าไก่ได้พลอยอะค่ะ ต่อให้มีประโยชน์ให้ให้ดีสักแค่ไหน หรือว่าให้แพงสักแค่ไหน ถ้าคนที่ใช้ไม่เห็นประโยชน์ของมันหรือคนอื่นๆนะคะ ไม่เห็นประโยชน์ของมัน บางครั้งอะค่ะ เราอาจจะไม่ตัดสินใจซื้อแหวนเพชรวงนั้นด้วยซ้ำไป อันนี้เป็นตัวอย่างในสองตัวอย่างนะคะ ที่นี่เอามาคิดและผนวกรวมกับการที่นี่ซื้อของที่ไม่จำเป็นนะคะ เราก็ต้องมานั่งมองมันว่าซื้อมาทำไมนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์ คือแต่ณวินาทีที่เราซื้ออะเราอยากจะได้ แต่พอเอามาเสร็จปุ๊บ ประโยชน์ที่ใช้มันไม่ได้ มันไม่ได้มีมูลค่าสูงเท่ากับราคาที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของกรณีที่เราต้องการ ต้องการที่จะซื้อของใช้ จริงๆแล้วอะค่ะ ในการ ใน ในการซื้อของใช้ของคนเราอะมีคุณสมบัติอย่างเดียวที่เราสมควรที่จะซื้อนั้นก็คือเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้สูงสุด ซึ่งตามฐานการใช้ชีวิตของเราอะค่ะ ประโยชน์ของการใช้ของทุกอย่างอะค่ะ มีอยู่แค่ปัจจัยสี่เท่านั้นนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง คือยารักษาโรค สอง อาหาร สาม ที่อยู่อาศัย สี่ และเครื่องนุ่งห่ม และอาจจะเพิ่มมาข้อที่ห้าก็คือการติดต่อสื่อสาร ซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะมีความจำเป็น เพราะเนื่องจากเทคโนโลยีมันเยอะนะคะ ก็ถือให้เป็นปัจจัยห้า นั่นก็คืออาจจะเป็นเครื่องมือสื่อสารที่เราจำเป็นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วชีวิตเรามีเท่านี้จริงๆนะคะ แต่หลายคนมักจะขยาย ขยายใน ในสี่อย่างนี้ออกไปยกตัวอย่างนะคะ คือถ้าสมมติว่าเรามีที่อยู่อาศัยแล้ว ในที่อยู่อาศัยเราอาจจะขยายออกไปเป็นโซฟา ขยายออกไปเป็นโต๊ะหรูๆสักชุด โต๊ะกินอาหารสักชุด ตู้เย็นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของตกแต่งบ้าน ซึ่งถ้ามีก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะคะ หรือว่ายกตัวอย่างเป็น เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเนี่ยค่ะ ถ้าเรามีพอที่เราจะใส่ มันก็ใส่สามารถออกไปไหนมาไหนได้ตามกาลเทศะ แต่ถ้าวันไหนที่เรามีอารมณ์ในการที่อยากจะครอบครองนำเราจะซื้อเสื้อผ้ามาเก็บไว้ในตู้บางตัวไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำหรือแม้แต่รองเท้าอะค่ะที่มีหลายๆคู่ ท้ายที่สุดเราจะหยิบแค่คู่โปรดคู่หนึ่งหรือสองคู่เท่านั้นมาใช้นะคะ ต่อให้คุณมีในตู้เป็นสิบก็เถอะ อันนี้เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่นี่อยากจะให้ทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าอยากได้ของใช้อยากหมายถึงว่าออกไปซื้อของหรือมีความรู้สึกว่าอยากได้อะไร เวลาที่เราช้อปปิ้งก็ได้ใน Lazada ใน Shopee ใช่ไหมคะ ที่เวลาตอนนี้คือตลาดมันอยู่ในมือค่ะ พอเปิดเสร็จปุ๊บคลิกเสร็จปุ๊บค่ะ ก็มีทุกอย่างรอบด้านที่เราอยากได้เครื่องตกแต่งร่างกายทุกอย่างเสื้อผ้าอาหารเครื่องนุ่งห่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่ในนั้นนะคะ ในวันที่อยากได้อะการใช้เงินโดยผ่าน ผ่านอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันใช้ง่ายกว่าการที่เราใช้เงินสดเพราะเราจะรู้สึกเสียดายน้อยกว่า ดังนั้นบางครั้งอ่ะแค่เราจิ้มอะค่ะ มันก็ได้ละ แล้วเขาก็มาส่งของถึงบ้านแล้วเราก็สแกนจ่ายพอสแกนจ่ายความรู้สึกก็เหมือนแบบเงินมันไม่ได้สูญหาย ถ้าเทียบกับการที่เราหยิบเงินแบงค์พันแล้วจ่ายเขาไปอะค่ะ นี่เป็นอารมณ์ในการที่เราจะซื้อของ ถ้าสังเกตให้ดีมนุษย์ทุกคนมีอารมณ์เป็นพื้นฐาน แต่ละอารมณ์อะค่ะ มันจะควบคุมความรู้สึกควบคุมการกระทำของเรา แต่ณวันนี้นี้จะพูดถึงแค่อารมณ์อารมณ์เดียวนั่นก็คืออารมณ์อยากได้อยากครอบครองโดยที่เราไม่รู้ตัว ทุกๆคนมีอารมณ์นี้ค่ะ อยู่ที่ว่าใครจะตามทัน ถ้าใครตามทันนะตอนนั้นนะคะ เราจะรู้จักพิจารณาว่าสิ่งของที่เราต้องการจริงๆที่เราจะซื้ออยู่อะค่ะ ที่ต้องการใช้จริงๆอะเราเอามาใช้เพื่อสนองอารมณ์ของเรา หรือเรามีความจำเป็นที่ต้องใช้จริงๆนี่เคยได้ยินเทคนิคนึงเหมือนที่นี้ใช้ซื้อเสื้อค่ะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ คือเทคนิคนี้คือ ถ้าเราอยากได้อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ให้เราศึกษาให้ดี แล้วรอตัวเองให้ผ่านไปสัก สองสาม วันนะคะ ถ้าถ้ายังรู้สึกว่าอยากจะได้อยู่ ให้กลับไปซื้อเลยค่ะ บางครั้งอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้ แต่ถ้าผ่านไปสามวันแล้วเราลืมอะค่ะ ต่อให้ไปเห็นใหม่แล้วอยากได้ สิ่งสิ่งนั้นนะคะจะไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตของเรา มันจะทำให้เราอะค่ะตกเป็นทาสอารมณ์ในการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยใช้จ่ายเกินความจำเป็นอะค่ะ มันจะทำให้เราสามารถ control อารมณ์ส่วนนี้ได้ และทำให้เราอะค่ะ ซื้อของที่จำเป็น ในสิ่งนี้นะคะ นี่เคยเล่าเมื่อครั้งหลายคลิปมาแล้วเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบมินิมอลอะค่ะ การใช้ชีวิตแบบมินิมอลคือการมีของที่น้อยที่สุดในการในการดำรงชีวิตของเราลองใช้ดูนะคะ นี่ใช้มา นี่รู้สึกว่ามันโอเคเลยเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่เรามีจนจนเกินไปอะค่ะ ไม่ต้องอยากได้จนเกินไป เพราะว่าเราจะพยายามใช้ของที่น้อย เสื้อผ้าก็มีเท่าที่จำเป็น เครื่องตกแต่งร่างกายก็มีเท่าที่จำเป็น รองเท้ามีเท่าที่จำเป็น หรือแม้แต่อาหงอาหารที่เราซื้อกินนะคะ ก็มีเท่าที่จำเป็น ถ้ามันจะมากกว่าให้ลองถามตัวเองว่าเราอยากได้เพราะอารมณ์เราสั่งให้ซื้อ หรือว่ามันมีความจำเป็นเพราะเราต้องการที่จะกินมันจริงๆ เราต้องการที่จะใส่มันจริงๆ เราต้องการที่จะหยิบมันเพื่อไปธุระบางอย่างจริงๆอะค่ะ มันจะทำให้เราการใช้จ่ายตรงนี้เราควบคุมได้ง่ายขึ้น เราจะเป็นคนที่ไม่ฟุ่มเฟือย เราจะสามารถตามทันอารมณ์ของตัวเองในวันที่เราอยากได้อะไรมากๆ และที่สำคัญนะคะของในห้องของเราจะน้อยลงมาก เพราะเราไม่ได้มีความจำเป็นที่เพิ่มมากขึ้นนอกจากปัจจัยสี่และปัจจัยห้า เรื่องการติดต่อสื่อสารที่นี้เล่าให้ฟังนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ตามทันอารมณ์ วันนั้นคุณจะสนุกกับการที่จะใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่แล้วนั่งดูอารมณ์ตัวเองว่าเราอยากซื้อเพราะตัวเองหรือว่าเราอยากซื้อเพราะว่ามันจำเป็นที่ต้องใช้จริงๆอะค่ะ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในการใช้ชีวิต ลองฝึกตัวเองดูนะคะ ถ้าสามารถฝึกได้นะ นี่บอกเลยว่ามันสนุกที่สำคัญคือมันประหยัดตังค์มากค่ะ เพราะว่าในวันที่เราอยากได้จริงๆ เราสามารถตามทันได้ว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์จริงๆ หรือแค่อารมณ์นำทางให้เราต้องทำมันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ที่นี้ได้จากการที่วันหนึ่งนี้ไปเผลอซื้อของนะคะ ซึ่งราคาแพงแล้วก็มันไม่มีประโยชน์ค่ะ แล้วพอดีกับที่ไปเจอกับคลิปสองคลิปของอาจารย์ของอาจารย์พศินแล้วก็ครูเงาะนะคะ มันทำให้นีเอามาตกผลึกด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปถ้าเกิดจะซื้อของจะลองฝึกตัวเองคู่ๆกับทุกคนไปด้วยนะคะ ว่านีจะสามารถควบคุมอารมณ์ในการซื้อของได้หรือไม่ นี่ฝากชิตาเพจด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ